จากปัญหาวิกฤตขาดแคลนน้ำที่เกิดขึ้นในขณะนี้คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมไทยตระหนักและเห็นคุณค่าของการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้เพื่อเป็นแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรในยามที่ต้องประสบปัญหาภัยธรรมชาติ จากหลักการการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนตามอัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ ซึ่งมีการขุดสระเก็บกักน้ำเป็นส่วนที่หนึ่งเพื่อสำรองไว้ใช้นั้นมีหลักการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริเป็นแนวทางว่าต้องมีน้ำ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อการเพาะปลูกพืชหนึ่งไร่โดยประมาณ ทั้งนี้ขนาดของสระเก็บน้ำขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมดังนี้ ถ้าเป็นพื้นที่ทำการเกษตรน้ำฝนสระน้ำควรมีลักษณะลึกเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำระเหยได้มากเกินไปซึ่งจะทำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ถ้าเป็นพื้นที่ทำการเกษตรในเขตชลประทานสระน้ำอาจมีลักษณะลึกหรือตื้นและแคบหรือกว้างก็ได้โดยพิจารณาตามความเหมาะสมเพราะสามารถมีน้ำมาเติมอยู่เรื่อยๆทั้งนี้การมีสระเก็บน้ำก็เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำหมุนเวียนใช้เพื่อการเกษตรได้อย่างสม่ำเสมอทั้งปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าแล้งและระยะฝนทิ้งช่วงแต่ไม่ได้หมายความว่าเกษตรกรจะปลูกข้าวนาปรังได้เพราะหากน้ำในสระเก็บน้ำไม่พอในกรณีมีเขื่อนอยู่บริเวณใกล้เคียงก็อาจจะต้องสูบน้ำมาจากเขื่อน ซึ่งก็จะทำให้น้ำในเขื่อนหมดได้ แต่เกษตรกรควรทำนาในหน้าฝนและเมื่อถึงฤดูแล้งหรือฝนทิ้งช่วงให้เกษตรกรใช้น้ำที่เก็บตุนนั้นให้เกิดประโยชน์ทางการเกษตรอย่างสูงสุด โดยพิจารณาปลูกพืชให้เหมาะสมกับฤดูกาลเพื่อจะได้มีผลผลิตอื่นๆไว้บริโภคและสามารถนำไปขายได้ตลอดทั้งปี ฉะนั้นถึงแม้ว่าพี่น้องเกษตรกรจะมีพื้นที่ดินขนาดเล็กแต่หากมีการจัดสรรที่ดินอย่างเป็นสัดส่วนตามหลักการทฤษฎีใหม่ก็จะสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระดับหนึ่งโดยไม่เดือดร้อนมากนัก และหากมีการร่วมมือร่วมใจเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกิจกรรมต่างๆด้วยแล้วก็จะส่งผลให้ชุมชนนั้นๆมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งพร้อมรับผลกระทบและความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้เป็นอย่างดี